วันนี้นะคะ เรามาสอนสดอยู่ในไลฟ์อยู่ในไลฟ์อยู่ในไลฟ์3คนนะคะ แต่ว่าเราอัดคลิปไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะส่งคลิปนี้เอาเก้าอี้ไหม เอาเมนูนี้นะคะ เราจะมาทำ cooking น้ำมะพร้าวปั่นนมสดกันค่ะนะคะ วันนี้จะ2เมนูนะคะ อันนี้ทำให้เด็กๆดูก่อนนะคะว่ามะพร้าวที่เราเรียนเนี่ยสามารถเอาไปประกอบอาหารอะไรได้บ้างนะคะ วันนี้ก็เป็นหนึ่งเมนูนะคะไหนใครเคยทานบ้างน้ำมะพร้าวปั่นนมสดใครเคยทานบ้างคะ น้องภูมิบอกว่าเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วไปส่งถึงบ้านเลยนะเดลิเวอรี่เลยนะคะน้องภูมิมาดูก่อนนะคะ วันนี้นะคะ เมนู cooking น้ำมะพร้าวปั่นนมสดมาดูส่วนผสมนะ เดี๋ยวคุณนุชจะชูให้ดูทีละอย่างนะคะ ส่วนผสมของมันก็คือ ใช้มะพร้าว อันนี้คือลูกมะพร้าวเด็กๆเห็นไหมเอ่ยเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ในนี้นะคะ เป็นมะพร้าวอ่อนนะคะมาคุณออนมาแล้ว เป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ ข้างในมีน้ำและมีน้ำที่หวานหอมอร่อยแล้วก็มีเนื้อสีขาวเดี๋ยวคุณนุชจะยกไปให้เด็กๆดูใกล้ๆนะได้ คุณนุชยกให้เด็กๆดูใกล้ๆนะ เด็กดูนะ เด็กดูนะคะนี่คุณนุชปอกมาแล้วแล้วก็เปิดแบบนี้เด็กๆเห็นไหม <laughs> ครูออนมีคนอยากทานทำไงดีจะเอาไปให้ถึงบ้านเลย เด็กๆนี่เนื้อข้างในมันจะเป็นแบบนี้มีคนยกมือไหว้คุณยายขาเดี๋ยวปั่นเสร็จอยู่ซอย116คุณนุชไปส่งให้เลย <laughs> สิริพรอยู่ตรงไหนคุณนุชไปส่ง <laughs> คุณนุชปั่นเสร็จแก้วละ25 บาท <laughs> นี่ค่ะ เนื้อมันจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมมีน้ำอยู่ข้างในคุณนุชยกไม่ได้เห็นไหมน้ำน่ากินมากเลยเด็กๆเห็นเปล่าโอ้โหสุดยอด สุดยอดเลยน่ากินมากใครเคยกิน เดี๋ยวเสร็จนี้เดี๋ยวปั่นไปให้เลยนะ นี่แบบนี้นะ แบบนี้นะ นี่น่ากินมากเลยนะคะ นี่เขาเรียกว่ามะพร้าว อ่อนมะพร้าวน้ำหอมนะคะเราก็เอาตรงนี้ละค่ะ เอาน้ำกับเนื้อนะคะ เป็นส่วนผสมมาปั่นต่อไปไปดูส่วนผสมอย่างอื่น มีน้ำกับเนื้อมะพร้าวแล้วต่อไปก็จะเป็นนมข้นหวานค่ะเด็กๆหยิบผิดนี่ด้านนี้ค่ะ นมข้นหวานนี่เลยนะคะ เราใช้ของคาร์เนชั่นนะคะเด็กๆเป็นนมข้นหวานนะ เด็กๆจะใส่นี่ก็ได้นะ นี่เป็นนมหมีหมีโกแบบนี้นะคะ ตาหมีแบบนี้เด็กๆมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่อยู่ไกลต่อไปเป็นนมรสจืด รสจืดนี้นะคะรสจืดจะใส่เท่าไหร่นะคุณนุชขออนุญาตดูก่อน นมข้นหวาน 45 มิลลิลิตร แล้วก็นมรสจืดก็ 45 มิลลิลิตรนะคะ ต่อไปเป็น น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ครูออนเทให้อยู่ในนี้แล้วนะคะ นี่อาจจะเป็นถุงใหญ่ <laughs> ครูออนบอกถุงใหญ่มากนี่ครูออนใส่ถ้วยให้แล้วนะคะ น้ำเชื่อมเราจะใช้ 30 มิลลิลิตรนะคะ ต่อไปเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นมิลลิลิตร นี่เลยค่ะเด็กๆ นี่มันจะเป็นแก้วเล็กนี่นะคะเด็กๆมองเห็นหรือเปล่า นี่แก้วเล็กนะคะ ไว้ตวง ตรงนี้จะเป็นออน ตรงนี้จะเป็นมิลลิลิตรนะคะ เราดูตรงนี้นะเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะคะ ต่อไปเป็น น้ำแข็งค่ะนี่ครูออนบอกว่าเป็นกระติกใหญ่เลยนะคะส่วนผสมต่อไปก็เป็นน้ำแข็งนะคะน้ำแข็งเนี่ยเราก็จะใส่แบบอันนี้เป็นแก้วพลาสติกเราก็จะใส่แบบเต็มแก้วแก้วนี้คือ22ออนซ์นะคะสูตรที่คุณนุชใส่มานี่ก็คือ สูตรแก้ว22ออนซ์นะคะเดี๋ยวเราจะมาปั่นแล้วก็ลองชิมกันนะคะต่อไป หมดแล้วก็เป็นเครื่องปั่นค่ะเด็กๆที่บ้านมีเครื่องปั่นไหมคะ น้องภูมิมีเครื่องปั่นไหมคะ มีไหมลูกเราได้ยินนะ
ที่บ้านมีไหมคะเครื่องปั่น
น้องภูมิมีเครื่องปั่นไหมลูก มีไหมคะ <laughs> ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาทำการปั่นกันเลยนะคะ อย่างอื่นก็คือขอคุณนุชเอาน้ำกับเอาเนื้อนะคะนี่นะเด็กๆแป๊บนึงนะคะน้ำกับเนื้อมะพร้าวเทใส่แก้วแล้วเราก็จะ จากน้ำแข็งใส่ได้เลย นี่นะคะเด็กๆวิธีการทำก็คือแบบนี้เลย นี่ เราก็จะแกะเนื้อกับน้ำนะคะเอาน้ำเทใส่แก้วแล้วก็เนื้อจะปั่นไปพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณนุชขออนุญาต เด็กดูนะคะดูนะคะนี่ เต็มค่ะเต็มได้เลยนี่เด็กๆดูค่ะคุณนุชจะเทน้ำแล้ว นี่ นี่ได้น้ำมะพร้าวมาแล้วค่ะเด็กๆต่อไปค่ะเดี๋ยวคุณนุชขออนุญาตแกะเนื้อมะพร้าวก่อนนะคะ
นี่น้ำแข็งนะคะเต็มแก้วนะคะเด็กๆน้ำแข็งเต็มแก้วนะคะ
เราก็จะแกะเนื้อนะคะคุณนุชขออนุญาต คุณนุชลืมแกะเนื้อไว้ เราก็ไม่ได้อ่อนแล้ว ใช่ พอจะมาดูกันเนาะจะได้แบบว่าเดี๋ยวนะ คุณนุชแกะเนื้อก่อนนะคะ
รอสักครู่นะคะ
เดี๋ยวคิดดู เด็กๆได้แล้วค่ะเนื้อกับน้ำนะคะปริมาณเนื้อ200กรัมน้ำ75มิลลิลิตรนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปนะ เท น้ำมะพร้าวกับเนื้อใส่ลงไปแล้วนะคะ ว้าวต่อไป ใส่นม ครูออนค่ะให้เดี๋ยวให้ครูออนตวงนะคะนมข้นหวาน45มิลลิลิตรค่ะ45มิลลิลิตรค่ะด้านนี้ค่ะด้านนี้นี่เลยค่ะ45ขีดจ้ะ อยู่นี่นี่45นี่นะให้ครูออนเติมนมข้นหวาน45มิลลิลิตรนะคะ เดี๋ยวคุณนุชเติมนมจืด45มิลลิลิตรเหมือนกันนะเทพร้อมกันเลย นมไม่ออกนี่คุณนุชนมจืดนะคะนี่
นี่นมข้นหวานนะคะ
ของคุณออนนมข้นหวานของคุณนุชนมข้นจืดนะคะ นี่อันนี้คือสูตรที่แบบว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ คุณนุชตั้งกล้องแป๊บนึงนะคะ นมครูออนน่าจะนานหน่อยนะคะคุณนุชใส่นมจืดไปก่อน45 มิลลิลิตรค่ะเทลงไปเลย นมครูออนรอก่อนนะคะต่อไปคุณนุชจะใส่น้ำเชื่อมไป30 มิลลิลิตร คุณนุชน่าจะเติมเสร็จก่อนครูออนนะมาลุ้นสิ คุณนุช30 มิลลิลิตรค่ะนี่น้ำเชื่อมนะต่อไปใส่น้ำเชื่อมค่ะ
กลัวยังไม่เสร็จ
ของครูออนรอก่อนนะคะรอครูออนแป๊บนึงนะคะต่อไป รอครูออนเด็กๆมาลุ้นค่ะเด็กๆมาลุ้นเด็กๆมาลุ้นว่า <laughs> นมครูออนยังไม่ไหลครบหมดเลยใกล้แล้วลุ้นเร็ว
ใกล้แล้ว นมอ่อนใส่เยอะแล้วค่ะ
ลุ้น น้องภูมิรอนมข้นนิดนึงนะคะรอนมข้นนิดนึงเด็กๆหลังจากเสร็จนี้แล้วเด็กๆสามารถ ประกอบอาหารนะคะประกอบน้ำมะพร้าวปั่นนมสดนะคะถ่ายภาพหรืออัดคลิปวิดีโอส่งเข้ามาให้คุณนุชออนได้รับชมนะคะเดี๋ยวคลิปนี้คุณนุชจะส่งเข้าไปในลิงก์ด้วยนะคะเด็กๆดูย้อนได้อีกทีนึงนะคะ ใครต้องการตอนนี้ไลน์มาเลยค่ะไลน์มาเลยทักแชทมาเลยคุณนุชออนจะส่งเดลิเวอรี่ไปถึงบ้านเลยน้องภูมิ น้องภูมิสนใจไหม น้องภูมิสนใจไหมน้องน้ำสนใจไหมคะ
อ้าวค่ะ
ครูออนได้เรียบร้อยแล้วนะคะเทเลยค่ะ คุณนุชขออนุญาตนะคะใช้ช้อนช่วยนะคะ นมข้นลงไปแล้วนะคะต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นน้ำแข็งค่ะดูนะคะคุณออนใส่น้ำแข็งไปแล้วเราจะปั่นแบบสมูทตี้นะคะปิดแล้วนะเด็กๆปิดแล้วนะคะ เราจะมากดปั่นแล้วค่ะ นี่เครื่องปั่นอยู่นี่คุณออนเปิดให้แล้วใช่ไหมคะ1 2 3ไปแล้วนะ มันได้ไหมคะ เด็กๆลุ้นตอนนี้ปั่นแล้ว ลุ้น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 เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะปั่นให้แบบว่าเนื้อมะพร้าวกับน้ำมะพร้าวละเอียดเลยตอนนี้เด็กหิวน้ำแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะใส่แก้วแล้ว มาใส่ได้ไหมคะ เด็กๆมาลุ้นกันได้แล้วนะคะน้ำมะพร้าวปั่น นมสดโอ้โห1 แก้วพอดีค่ะเดี๋ยวคุณนุ่นหาหลอดก่อนนะคะแป๊บนึงนะคะ
ไปข้างหน้าเลย
ได้แล้วค่ะเด็กๆน้องภูมิครูออนน้องภูมิบอกว่า
น้องภูมิกินไหมคะ
น้องภูมิได้แล้วค่ะ1 แก้วใครสนใจ CF มาเลยค่ะ CF มาเลย CF มาเลยค่ะคุณออนคุณนุชจะส่งไปค่ะน้องภูมิทุกคนดู
ทุกคนดูเลยค่ะ
ทุกคนดูเลยค่ะน่ากินมาก
ว้าวทุกคนทำปากตามด้วย
ได้แล้วนะคะได้แล้วนะคะนี่น้ำมะพร้าวปั่นนมสดนี่ทีละพักกับทีละทอนสนใจไหมคะรีบมาเลยใครมารับของตอนนี้มาคุณนุชปั่นให้น้องภูมิมาเลยแวะมอไซค์มาน้องน้ำ <laughs> ไปเลยน้องภูมิบอกไปเลย
ไปเลย
ได้แล้วค่ะ1 เมนูเด็กๆปรบมือให้หน่อยเย้ เด็กๆคะอดใจรออีกนิดนึงขอเคลียร์พื้นที่แล้วจะทำอีกเมนูให้อ้าวมาแล้วเห็นไหมคุณแม่
อ้าวมาแล้ว
บอกให้บอกเรียกมาก่อนอย่าเพิ่งไปนะคะดวงที <laughs> คุณแม่คะตอนนี้เราทำเมนูมะพร้าวปั่นนมสดนะคะเสร็จแล้ว1 เมนูเหลืออีก1 เมนูนะคะคุณนุชขออนุญาตชิมก่อนนะน้องภูมิ โอ้โห เขาบอก สุดยอดครูออนอร่อยมาก น้องน้ำ น้องโพมอร่อยมากค่ะครูออนอร่อยมากสุดยอด
อร่อยไหมคะ เยี่ยม
ใครสนใจมาหาคุณครูออนได้ตอนนี้ค่ะ คุณยาย
มาได้เลยนะคะ
คุณยายมาได้จริงๆค่ะมาทดลองทำได้เลยค่ะ
มาเลยค่ะมาเลย
พาเด็กมาด้วยค่ะคุณยายค่ะ
พาเด็กมาได้เลยนะคะ
สุดยอดอร่อยมากดูเสียงคุณนุช น้องภูมิก็ดูดน้ำของน้อง
ดูดิพี่มองเห็นตา
อร่อยมากขอบอก
ใช่
สุดยอดเลยดวงทิพย์
เอาไปคนเปิดเตาไงเวลาที่มันโอเคไม่ได้
โอเคนะคะอีกเมนูหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณนุชขอเคลียร์พื้นที่นะคะเด็กๆรออีกนะแป๊บนึงนะใครอยากดื่มมาเลยค่ะให้เลยคนละหนึ่งแก้วมาเลยน้องน้ำมาด่วน เสร็จจากนี้แล้วนะคะเดี๋ยวส่งคลิปไปแล้วเด็กๆนะคะทำคลิปนะคะมะพร้าวปั่นนมสดหรือเด็กๆอาจจะไปเดินตลาดนะคะเจอสินค้านี้นะคะสามารถถ่ายภาพเข้ามาให้คุณนุชครูออนได้ดูได้นะคะ ตอนนี้คุณนุชขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึงเดี๋ยวครูออนจะพาไปดูเมนูถัดไป พร้อมหรือยังเด็กๆรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวคุณนุชขอเคลียร์พื้นที่ก่อน